ปัจจุบันในโลกนี้มีสิ่งต่างๆเย้ายวนใจมากมายรอบตัว ทั้งเทคโนโลยีต่างๆ อินเทอร์เน็ต ซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนอย่างมาก และปัญหาเด็กติดเกมก็มีมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนเริ่มหันมาสนใจวิธีการทำให้ลูกมีสมาธิ และลดปัญหาการติดเกมของเด็ก เพื่อพัฒนาการที่ดีในอนาคตของลูก โดยพ่อแม่ผู้ปกครองในยุคปัจจุบันหลายคนได้เลี้ยงลูกด้วยเทคโนโลยี ซึ่งบางครั้งเด็กๆเองยังอายุไม่ถึง ไม่สมควรที่จะได้จับเทคโนโลยีเหล่านั้นด้วยซ้ำ ปัญหานี้ถูกปล่อยไว้จนทำให้เด็กๆกลายเป็นเด็กสมาธิสั้น โดยทีมงาน Kids ทันไอทีจะมาแนะนำกิจกรรมช่วยสร้างสมาธิกับเด็กๆ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นำไปปรับใช้กัน อ่านหนังสือหรือนิทานที่ชื่นชอบ กิจกรรมนี้จะทำให้เด็กๆได้อะไรหลายๆอย่าง เพราะนอกจากการอ่านหนังสือแล้ว ยังเป็นการฝึกออกเสียง ฝึกสะกดคำ ฝึกจินตนาการตาม ทำให้เด็กๆมีสมาธิกับหนังสือที่ชอบ หรือตัวละครในเรื่องนั้นๆด้วย แต่ถ้าหากเป็นน้องๆที่ยังอ่านหนังสือไม่ออก จะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเล่าให้ฟังแทน ซึ่งการเล่าอาจจะต้องทำท่าทางประกอบ พร้อมการเล่นเสียงสูง เสียงต่ำ เพื่อให้เด็กมองตามและเกิดจินตนาการ หรืออาจจะมี prop ประกอบอย่างตุ๊กตา ก็ช่วยให้เด็กๆจดจ่อและมีสมาธิขึ้นได้ วาดรูประบายสี การที่เด็กๆได้จับดินสอ วาดภาพระบายสี จะช่วยให้มีสมาธิมากขึ้น และยังฝึกใช้ทั้งมือและสายตาที่ต้องทำงานกันอย่างเป็นระบบ ที่สำคัญยังสร้างความเพลิดเพลิน และใช้จินตนาการได้อย่างสูงสุดของเด็กๆอีกด้วย นอกจากวาดรูประบายสีแล้ว พวกงานศิลปะอย่างการปั้นดินน้ำมัน การพับกระดาษ งาน DIY ต่างๆ ก็ช่วยให้เด็กๆเกิดสมาธิได้เช่นกัน ฝึกสมาธิผ่านกิจวัตรประจำวัน เด็กๆมักจะมีความคิดเป็นของตัวเอง อยากทำสิ่งนั้นไม่อยากทำสิ่งนี้ ถือเป็นเรื่องธรรมดามาก โดยคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องใช้กิจวัตรประจำวันมาใช้ในการฝึกสมาธิของเด็กๆ เช่นการติดกระดุมเสื้อ การฝึกใส่ถุงเท้ารองเท้า การตักข้าวทานในแต่ละมื้อ หรืองานบ้านต่างๆ ที่เด็กๆสามารถทำได้ เล่นกีฬาที่ลูกชอบ กีฬาที่ช่วยในเรื่องของสมาธิอาจจะต้องเป็นกีฬาที่ต้องใช้ระยะ เช่นปิงปอง เทนนิส ฟุตบอล กอล์ฟ โบว์ลิ่ง เปตอง และแบดมินตัน กีฬาจำพวกนี้นอกจากจะฝึกสมาธิแล้ว เด็กๆจะต้องช่างสังเกตตลอดเวลาและใช้สมาธิสูงมาก เพราะในการแข่งขันหรือเล่นแต่ละครั้ง หากผู้เล่นไม่มีสมาธิก็อาจจะทำให้แพ้ได้ อย่างไรก็ตามด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เทคโนโลยีบางครั้งก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่อาจจะเลือกเกมที่สร้างสรรค์จากแอปพลิเคชันก็ช่วยได้ ซึ่งในแอปพลิเคชันก็มีเกมต่างๆ ให้คุณพ่อคุณแม่เลือกมากมาย แต่ก็อย่าลืมจำกัดเวลาในการใช้งานของลูกด้วย เพื่อรักษาสุขภาพสายตาของเด็กๆ ซึ่งสิ่งต่างๆที่ได้แนะนำไปข้างต้นนั้น คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้กับลูกๆได้ เพื่อฝึกสร้างสมาธิให้กับน้องๆต่อไป